กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านนะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว ทางต่างประเทศนะพี่น้อง
หาปัจจุบันนี้ถือว่าทั้งสองทีมนี่ก็ยัง
วันนี้ก็บ่าวเบนลงมาเบิ่งเขาเตะบอลพี่น้อง
เสมอกันเนาะเออเสมอนี่ศูนย์ศูนย์ยังไม่มีทีมใดเนาะจะทำไข่แตกเพิ่นว่า
เตะบอลอยู่บ้านดงพี่น้อง เพราะว่าเป็น
ในครึ่งเวลาทมิต
งานประจำปีบุญเฮือนหินนะพี่น้องเนาะ
เนาะ
เตะ บอลเพื่อว่า
หาทาง เมือง
แข่งเงินรางวัลหรือว่าสิ่งถ้วยทองพี่น้อง
สองคนเอาเติมบานมา เติมให้หมายเลขสิบ
เอาให้มาได้สิบไหมเอาเอาพี่น้องออกพี่น้องเลย
หมายเลขสิบยังเราก็ เตะบอล
ออกจากเส้น สนามบอลก็สิเป็นแบบถนนลูกรังพี่น้องเป็นก้อนมาหินแห่พี่น้องเลย
ออกไปเนาะ หาสลามเอฟซีเฮา
บ่เป็นสนามหญ้านะพี่น้องเนาะ
หมายเลขห้าเติมมาในคาคู ถือแจ้งจากกองหลัง นอกโปซี่ เติมมาให้ทาง เอฟ ซี ซี หมายเลขห้าหนึ่งห้าเติมมาหมายเลขสามทีมยังในบ้าน ในขอบสนามจ่ายเข้าไปเล่นเก้ากับหมายเลขเก้าถูกเส้น <laughs> ยังในบ้านหมายเลข สี่เข้ามาเติมให้หมายเลขสิบ จ่ายมาในกองกลางหมายเลขสหะ ยังในบ้านจู้จี้สุทีมเติมบานลงมา <laughs> โอ้ยเออเนาะเออเท่าหากับสิบแปดเนาะแย่งกันเนาะก็ถือว่าเป็นบาน
อ่า ล่มไปเลยพี่น้องเอ้ย ขี้ดินไงง่องพี่น้อง
เฮาเนาะ
มุนออกหลอกหมดแล้วสีฟ้า ผู้ใดก็บ่ได้งามหมดแล้ว
หาทางหัวหน้าทีมเฮาหมายเลขสิบสี่เนาะเออสลามซีเฮาจะเป็นผู้จ่ายบานเอง เติมบานเข้าไปนะประตูหมายเลขสี่โอ้บานตรงนี้ เซฟมาให้มาได้เกตเกตเซฟได้ บานอยู่ในแดนของ เติมมาให้หมายเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ด เซฟจาก หมายเลขสี่เนาะอ้าวบานตรงนี้ทางเออมุตูเฮาออกมาไก่แต่พลาดเนาะโอ้เออ เติมมาบานหลังเนาะ
บอลออกพี่น้องเอ้ย
เติมบานโยนเข้ามาให้หมายเลขสามสิบห้ามาสิบห้ายังดีไม่ได้เติมมาให้หมายเลขเก้าเก้าจ่ายเข้ามาแต่เออบานมาเข้าเติมเข้ามาทางปีก ให้หมายเลขเจ็ดโอ้ยเล็ก เออบานเลยเกินไปเนาะเออก็ถือว่า
นั่นเป็นทางคณะกรรมการพี่น้อง
หาโยนเข้ามาให้หมายเลขแปดแปด
คณะกรรมการผู้ผู้ว่าอยู่เป็นหมู่บ้านของบ่าวเบนเองพี่น้องเป็นเป็นเป็นนายบ้านนะพี่น้องเนาะ
เติมไปทางปีกให้ขาคูยัง เติมมาให้หมายเลขสิบครับอีกแต่ถึงเซฟจากหมายเลขสิบสี่ เอาถือว่าบ่ทันเนาะให้คู่ต่อสู้ยังได้บาน สามสิบสามสิบ
มีการอุบัติเหตุนิดหนึ่งพี่น้อง
หมายเลขสิบสี่เฮากา เข้ามา ครอบครองบาทเนาะเพราะว่าอยู่ในแดนของ เพิ่นเนาะก็ถือว่าติดสูงขึ้นไปก็ถือว่าพลาดเพียงน้อยเนาะ
เกิดเหตุนิดหนึ่งพี่น้อง ก็เป็นการของนักกีฬานะพี่น้องเนาะ ก็มีล้มมีเจ็บพี่น้อง ก็เป็นนักกีฬาก็ต้องเข้มแข็งพี่น้องเพราะว่าใจมักพายนี่ก็ต้อง
ปัจจุบันนี้ถือว่านอกกำลังปฐมพยาบาล
ใจต้องสู้พี่น้อง
<laughs> เอ่อทางเฮาเอ่อหมายเลขห้าหลอกลวงเพิ่นว่าเออแต่หมายเลขห้าตัวนี้บ่ได้หลอกลวงไปเพิ่นว่าหมายเลขสี่เติมบานเข้าไปนะประตูโอ้ <laughs> เอ้ยเก็บบานไปให้คาคู ยังได้บานเติมเข้าไป หมายเลขหก หมายเลขหกเป่าเติมมาให้หมายเลขเจ็ดทางปีกทางปีกจ่ายบานไปบานตรงนี้ โอ้หมายเลขเก้าห้าเนาะโอ้ เออ ถือว่า
ก็เป็นการที่
ถือว่าทาง เอฟ ซี เฮาถือว่าเช็คลำหนาได้ดี <laughs> เนาะ หาหมายเลขสี่เนาะหัวหน้าทีมเฮาจะเป็นผู้จ่ายบานเอง เมื่อนี้ถือว่าหมายเลขสี่เฮาคุมบานเองเซ็ต จากกองหลังเติมเข้ามาให้หมายเลขหกหนึ่งหกเติมเข้าไปหมายเลข สิบผม หมายเลขสี่โอ้บาลูกนี่หมายเลขศูนย์เฮาถือว่าพลาดไปเติมไปหมายเลขเก้าเลขเก้าเจ็ดบาท <laughs> โอ้ย เออ พี่น้องครับปัจจุบันนี้ถือว่า นอในครึ่งเวลาทมิตนี่ก็ยังไม่มีทีมใดนอจะทับไข่แตก หมายเลขสิบแปดกับเก้าห้านี่ก็โจจี้
เขาเอาให้ข่อยแต่ซองซองไปเอาอีกเลย
เอาเออเพื่อมาถอดถอนบทเรียนนำกันเนาะ อาแต่ว่าตัดภาพต้นเข้าสู่การชมการเชียร์พี่น้องเขาเออหมายเลขที่สี่จ่ายบาลลงไปหน้าประตู โอ้ โอ้ เออ อาเปิดบานมาใน อายังไม่มีเพื่อนในหมายเลขที่สี่จะมาได้เจ็บถึกเจ็บจากหมายเลขสี่ หมายเลขสามสิบเติมไปหมายเลขเก้าเลขเก้า ไปเติมปีกใส่ไหลหมายเลขที่บานลงนี่ทันหมายเลขที่จะมาได้จูจี้กับหมายเลขสามโอ้ย อ่าถือว่าบานลงนี่เนาะเออถือว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออบานยิงแก่เนาะเออทางทิศตะวันตก เออ อาถือว่าเนอะบรรดาทานบรรดาผู้ชมเฮาหลดจักเนาะที่ตะต้นไฟจักหน่อยเนาะเออเพราะว่าตั้งบานยาก บานลูกนี้โอ้ยถือว่า เกือบไป เออ ต้มนี่ก็โอ้ยเนาะเออสวยน้ำกัดพี่น้องเฮาบรรดาทานบรรดาผู้ชมเฮาถือว่าตู้ต้นลดไปจักหน่อยเด้อทางผู้แทนผู้เจ้า เออบัตรหมายเลขเก้าโอ้ฟาดไปหมายเลขเติมมาให้หมายเลขหกเออเออ ที่สุสีเนาะเออเติมมาทางปีกให้หมายเลขสิบสี่สิบสี่เติมให้หมายเลขหกเป่าน้องเป่าเติมบานได้บานตรงนี้เข้าไป เอายังบ่ผ่านเออหมายเลขสี่เนาะโอ้บานลูกนี่เนาะเออถือว่าผิดพลาดเนาะทางมือประตูเฮาเนาะเอออาถือว่าใส่หัววงไปเนาะถือว่าเออทางเนาะเออถือว่าขับไข่แตกไป
เมื่อกี้เข้าไปแล้วพี่น้องแต่ว่าถ่ายน้ำกับบ่ทันพี่น้องเมาแต่เบิ่งพี่น้อง
โอ้ ถือว่าผิดพลาดเนาะ
ขอโทษขออภัยในเอฟ
เออบานลูกนี่มุงร้อยหัวเพิ่นว่าเนาะถือว่าโมง
ซี ทุกๆท่านนะพี่น้อง
เก้าสิบพี่น้องเฮาเนาะเออทาง
หากได้หนึ่งประตูต่อศูนย์พี่น้องก็รับชมต่อๆไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
ปีกขวา เออ ในปีกายนี่ถือว่าก็ได้เข้าสู่เอ่อทางหมายเลขเศร้าหรือว่าหมายเลขหกเข้าเติมมาในคาโคเข้ามาในเน็ตกลาง ถือเคปจากกองหลัง สิบเอ็ดสิบเอ็ดเติมให้ หมายเลขสามเลขสามเติมให้หมายเลขสิบเอ็ดแต่หมายเลขสิบเอ็ด ยังช้าเกินไปปีกซ้ายแต่บ่ผ่านหมายเลขสามเลขสามเติมให้ บานตรงนี้หมายเลขเก้าโอ้ เติมแต่บ่ผ่านหมายเลขหกหนึ่งสาดยาวเข้ามาในกองกลาง หมายเลขสิบหกยังดินบานสบายจ่ายออกทางปีกกับหมายเลขหนึ่งยังได้บานจ่ายมาหมายเลขสิบหกเติมบานให้ทางปีกบานตรงนี้ยังได้อยู่ เอา เติมไปหมายเลขสามยังได้บานบานตรงนี้ได้หรือเปล่า ยังผ่านหนึ่งด่านหนึ่งด่านสอง โอ้
เข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าอีกแล้วพี่น้องลูกที่สองพี่น้องสองประตูต่อศูนย์พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้เข้าแบบงามๆเพิ่นว่าบ่มีหยังยากเพิ่นว่าเออยากแต่ไปเผาบ่นอนหมายเลขเศร้าเฮา แม่นบ่ เออโอ้ถือว่าเวลาในสนามนี่หมดแล้วเนาะเออทดเวลาบาดเจ็บเพิ่นว่าเนาะเออ เจ้าเอาถือว่านำไปแล้วสองประตูพี่น้องเอา หมายเลขสี่หัวหน้าทิพย์เปิดยาวเข้าไปโอ้ปาลุยโอ้ย เพิ่นว่าเฮ็ด หาจ่ายมาทางปีกให้หมายเลข สิบสี่หมายเลขหก หมายเลขหกเป่าเปิดให้คาโค
เอาอีกแล้วพี่น้องเรียบร้อยลูกนี้
แต่ถือเซฟจากหมายเลขสี่หัวหน้าทิพย์เติมมาให้หมายเลขห้าคาโคจ่ายมาทั้งสี่ค่ะหมายเลขสิบเลขสิบจะบานไหนสลามเลขสิบ ถือแก้งจากหมายเลขบานยังไง แต่บ่ผ่านหมายเลขห้านะฮะจ่ายให้คาโคหมายเลขสามสิบสามสิบ ยังได้บาทจู้จี้ซูซีกับหมายเลขสามเวลาทำบิดพี่น้องเอาอ่าถือว่าถือว่าลูกนี่นอก
อ่าเบิดเวลาพี่น้อง เริ่มอีกต่อพี่น้องเลย
เออถือว่าบาทงามเออเข่ากรอบได้ดีแต่
หลังจากที่พักผ่อนกินน้ำกินในแล้วก็เพิ่นก็เตะไป
ขอบคานไปเนาะ เออถือว่าส่งทางหมายเลขเจ็ดเท่าเนาะ เติมบานยาวขึ้นมาเนาะหมายเลขสี่เฮาปัจจุบันนี้ขึ้นมายิงเองเออเอา
ใจเย็นไม่รุ่นใจเย็น
เออพยายาม <laughs> เนาะสี่สิบห้าเมตร หมายเลขสี่เอาเติมบานลงไปบานลูกนี้บานวิ่งยาวลงไปยังครับถึงหมายเลข <laughs> เจ็ดบานได้เติมหมายเลขหก หมายเลขหก ยังได้บานเติมให้คาคูอยู่ทางปีกหมายเลขที่จ่ายไปยังบานนี่ เออออกมาเซฟไปดี ปัจจุบันนี้บานอยู่ในแดนของโปเซ่ยาวเข้าไปบานวิ่ง เอาถือว่าหมายเลขสี่เฮาลงมานี่มีเกมบุกอีกแล้วสาดยาวเข้าไปตะบีหมายเลขสี่บานวิ่ง
บ่เข้าพี่น้องเอ้ย
โอ้
ข้ามพี่น้องข้าม
เออ ถือว่า
ข้ามหลังประตูพี่น้อง
เออมาดี
เตะสูงเกินไปพี่น้อง
เนาะโอ้สุขสตาร์คนว่าเออ ทางหมายเลขศูนย์เฮาเนาะถือว่าเออยิงบ่ได้ก็ถือว่าดีแล้ว
อ่ะเริ่มมาต่ออีกพี่น้อง ทีมงานสลัมเอฟซีพี่น้องแล้วก็กับทีมงานทางฝ่ายสีแดงนะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ก็ สลาม เอฟ ซี เอาไปกินแล้ว สองศูนย์พี่น้อง
เอา บาท เติมไปคาโคตเตะประพาสหมายเลขหก น้องโปเซ่จูจีกับสลามเอฟซีอยู่ในขอบสนามต้นที่เจ้าถือผู้เป็นพาบุทันหอดเดือนเก้ากินขมเมาก่อน <laughs> ปาดสิบสองเฮาโอ้ย
อ๋ออีกเลยพี่น้องเอ้ย
เออเข้าไปใน หาถือว่าปัจจุบันนี้เวลาในสนามเนาะถือว่าหมดแล้วเออถึงคุณค่าทาง เอฟ ซี เฮาจะทับไข่แตกได้หรือเปล่า หมายเลขเก้าจูจี้กับ เอา เอา เติมไปทางปีกซ้ายให้หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ กับสิบสองถือแย่งกันเป็นบาน ออกทางสนามไป เป็นบานโยนทาง เอฟ ซี เฮา เอฟ ซี เฮาโยนในคาโกยังได้บานหมายเลขแปดเติมมาให้หมายเลขศูนย์เตะประพานมา ของ เอฟ ซี เติมบานนู้นนี่ ปัจจุบันนี้ถือว่าทางโปรเซเฮายังได้บานเติมใหม่หมายเลขสามสิบเติมไปหมายเลขสิบสองสิบสองยังได้บานลูกนี้ยังได้บานเลี้ยงมาคาโคจ่ายยาวเข้ามา หมายเลขสามสิบพี่น้องเฮาเออเหนียวเป็นเหนียวพลว่าเมื่อนี้ เออ เอาหมายเลขสามสิบเฮาบอสามารถแจกบานได้เติมเข้าไป หมายเลขสิบหก ถึกสิบ ยังในบานเติมไปหมายเลขเก้าเก้ากับ บาดมาให้คาคูให้จ่ายสามสิบจ่ายมาให้ปีกหมายเลขสี่เลขสี่ถึงประกอบจากหมายเลขหกยังในบาท เนาะเออถือว่าทาง
อ่ะจบเวลาเป็นที่พอดีพี่น้องเอ้ย
บอเซ่เฮาเออถือว่านำไปสองประตูต่อศูนย์เนาะเจ้า
อ่า สองศูนย์พี่น้อง ทีมงานสลามได้ไปสองศูนย์พี่น้องแล้วก็ทีมงาน
ก็ถือว่าในสายนี้ถือว่า ได้โปเซ่เข้าไปในรอบสี่ทีมไทย ถือว่าในนัดที่
ทีมงานเสือสีแดงนะพี่น้องเนาะ
สี่พบกับสองจะพบกับแสงสุวรรณจากหัวหาดในเมืองอื่นเนาะ
ก็เป็นทีมใหม่พี่น้องพี่น้องบัดนี้ ก็ สองประตูต่อศูนย์พี่น้อง
การถือว่าก็ใจทั้งคณะประธานจัดการแข่งขันผ่านอุทัยวงศาพร้อมคณะบรรดาครูอาจารย์
ก็เป็นทีมงานที่ว่าเก่งหลายเติบพี่น้องเอ้ย
ก็คือทั้งคณะปกสปกสเขตกลุ่มบ้านที่แปด
ก็ขอบคุญขอบคุญ คุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง
เนาะกระทั่งคณะสุขศาลา และก็ทั้งคณะอำนาจการปกครองตัวต่อไปแมนจะได้บรรยายที่ว่าผู้อุปถัมภ์กำสู้นะประกอบอุปกรณ์
ซึ่งที่ว่า เอฟซีที่ ชื่นชอบทางด้านกีฬาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นก็ได้มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
กับ ทางด้านอุปกรณ์แมนฐานเฮียควันเจคำมนาเวทองถือว่า
ผิดโทษประการใดขอโทษขออภัยใน เอฟ ซีทุกๆท่านพบกันคลิปหน้า
ให้สุขกรรมการแปดสุดเป็นลูกค้าอยู่
เอฟ ซีท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่เป็นเด้อพี่น้อง
เจ็ดแสนกีบต่อมาแมนฐานเฮียหัวหัวหน้าทีมดอกไม้ทั้งเจคำเนาะให้สุขกรรมการแปดจุด
สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
สามสี่